สวัสดีจ้าพี่น้อง วันฝนตกเด้อจ้า ฝนตกก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะยายหลาย มื้อนี้แฮ่งอากาศดี แต่ว่ากางฮ่มเด้อจ้าเด้อ มาตัดผักแพวจ้าพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อู้ย พุ้นน่ะ ตัดได้กะตา <laughs> ตัดได้กะตาหนึ่งล่ะจ้า เปื่อยหลาย คันเปื่อยจังซี่บ่มีผู้ใดเอาเด้อจ้าเด้อ ให้ซื่อๆ เพิ่นก็บ่เอานี่ ก็เลยได้มาตัด นี่จ้ะ มาตัดแบบนี้ ตัดออกเกรียนๆ เลยจ้ะ ให้ลาวป่งใหม่แตกใหม่ เพิ่นสิว่าเอาตัดปานนั้นมันสิบ่ตายบ่ยายหลาย ก็สิว่าเด้เนาะจ้ะเนาะ มันบ่ตายดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่มันสิป่งใหม่ ตัดแบบนี้เลยจ้ะ ตัดแล้วบัดทีนี้ยายหลายก็สิเอาไปซำใหม่ ช่วงนี้มันบ่ค่อยได้ขายผักแพว แต่ว่าก็เสียดายเนาะจ้ะ เวลามันอึดเฮาไปซื้อเขาเจ้านั่นบ่ โอ้ย กำละ 5 บาทส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ กำละ 5 บาท ยายหลายไปซื้อมากับพ่อใหญ่บุญเนาะ บัดทีนี้มันบ่อึด ก็เลยสิมาตัดจ้ะ เนาะ ตัดแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ เนาะ นี่จ้ะ เอาทรงนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวลาวก็จะแตกเป็นพุ่มใหม่ดอกจ้ะ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะ ช่วงมันบ่ได้ขายมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เปื่อย ออกดอกจานพานพี่น้อง หน้านี่คือหน้าผักแพวผักกะแยงออกดอกเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ดึงให้เบิ่ง นั่นมันเป็นจั่งซี้ มันบ่มีผู้ใดเอาเด้อจ้ะ ยายหลายก็เลยได้มาตัดแต่งกิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขวาด ตัดออกให้ลาวสั้น ให้ลาวแตกพุ่มใหม่ เฮ็ดตัว ฝนตกก็เฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะจ้ะ บ่ได้นอนเว็นเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็คือเอา ตัดผักแพวจ้ะพี่น้อง โพด ตัดแล้วก็สิเอาไปซำใหม่ ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่แล้ว เอ้ย มาเละเกะกะ ผู้ใดอันดึงเบิ่งก็ว่า โอ้ย บ่เอาดอกยายหลาย มื้อวานตัดมื้อวานนี่จ้ะ มื้อนี้แปลงนี้ แปลงนี้ตัดมื้อวาน คือผักกะแยงก็กำลังป่งจ้ะ ตัดแล้ว ผักกะแยงก็ตัดเด้อจ้ะเด้อ หน้านี่ผักแพวกับผักกะแยง ขายบ่ดีพี่น้อง อันอื่นขายได้ขายอยู่ จ้า เอา ตัดแบบนี้ละจ้า พวก มาเด้อผู้ใดว่าง มาปักซำซอยยายหลาย เอ้ย กะโพดกะโพดนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เอา เฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้ะ วันฝนตก ฝนตกก็บ่แม่นยามเนาะพี่น้อง คันยามให้ตกก็บ่ตก บัดยามสิเกี่ยวข้าว ดอข้าวหยัง ตกห้ำเขาเจ้าพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า